ตอนไหนลุงจะออกจากการเป็นนายกครับ อยากได้คำถามโจ๊กๆหรือคำถามจริงๆอะคะ <laughs> คำถามโจ๊กๆก็คิดว่า น่าจะอยู่ไปอีกนานนะคะ ออกสักทีเลยค่ะลุงนะ ออกไปทั้งคู่เลยอะค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ไปทำไมนานขนาดนี้ <laughs> จุดสุดยอดคือการปลดหนี้หรือเปล่าอ่าได้อะจุดสุดยอดคือปลดหนี้ได้แล้วสินะ อืม ไม่ใช่ค่ะคุณนาวา จุดสุดยอดก็คือ ตอนที่เราแตกค่ะ <laughs> สวนสัตว์ถึงจุดสุดยอดคือได้รางวัลดีเด่น ไม่ใช่ค่ะ สวนสัตว์ถึงจุดสุดยอดคือสวนสัตว์กับสวนสัตว์ผสมพันธุ์กันค่ะ <laughs> อ่ะคุณนาวาพยายามเบี่ยงประเด็นเหรอคะ <laughs> ไม่ไม่ค่ะ ถึงจุดสุดยอดคือการแตกค่ะ แตกค่ะคุณนาวาคือการแตกค่ะ คือการแตกค่ะ <laughs> ทุกคนเล่นคำทำไมหรอ แตกเป็นน้ำหรือเปล่าคะ อืม น่าสิคะ แตกเป็นอะไรนะ
放送。本当に久しぶり。さんかげつ。よし。やっていこう。家探そうか。ど、どっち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 。逆どっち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 。え、逆。あ、あー。